หนังสือ ตำนานแห่งเสรีภาพและหนทางแห่งการภาวนา The Myth of Freedom and the Way of Meditation โดยเชอเกียมตรุงปะผู้เขียน อนุสรณ์ติปยานนท์ผู้แปล สำนักพิมพ์ศรีปัญญา
บทที่สอง รูปแบบแห่งการคุมขัง หัวข้อ ความโง่งมอันใหญ่หลวง เพื่อที่จะตัดผ่านความทะเยอทะยานอยากทั้งปวงของอัตตา เราจึงจำต้องเข้าใจให้ถ่องแท้ ถึงการก่อรูปตัวตนและอาณาเขตแห่งตัวตน รวมถึงการใช้ความรู้สึกนึกคิด เพื่อเป็นสิ่งยืนยันถึงการดำรงอยู่ เหตุที่เราต้องพยายามยืนยันถึงการมีอยู่ของตัวเรา ก็เพราะเราไม่อาจแน่ใจได้ว่า เรามีตัวตนอยู่จริงหรือไม่ ด้วยแรงผลักดันความสงสัยนี้ เราจึงต้องเสาะหาหนทางที่จะพิสูจน์ยืนยันการดำรงอยู่ของเรา โดยค้นหาจุดอ้างอิงภายนอก จุดอ้างอิงในที่นี้คืออะไรก็ตามที่เรามีความสัมพันธ์ด้วย เป็นบางสิ่งที่หนักแน่นและมีความเป็นเอกเทศ ทว่าความพยายามของเราจะกลายเป็นที่น่าสงสัยขึ้นมาทันที ถ้าเราจะต้องมองย้อนลึกลงไป ลึกลงไปทุกที และพบว่ามันอาจเป็นเพียงเรื่องโกหกอย่างใหญ่ที่เราสร้างขึ้น เรื่องโกหกนี้ก็คือความรู้สึกเป็นตัวเป็นตนของตัวฉันและผู้อื่น การยึดติดเชิงทวิลักษณ์เช่นนี้อุบัติขึ้นมาจากความว่างเปล่า แรกทีเดียวก็มีเพียงที่ว่างอันเปิดโล่ง เป็นศูนย์ และดำรงอยู่อย่างหมดจด ปราศจากความสัมพันธ์กับสิ่งใดๆ แต่ทว่าเพื่อที่จะยืนยันความเป็นศูนย์นี้ เราต้องสร้างหนึ่งขึ้นมา เพื่อพิสูจน์ว่าศูนย์มีอยู่ ทว่าเพียงเท่านี้ก็หาพอไม่ เพราะเราอาจไปสะดุดหยุดอยู่เพียงแค่ศูนย์กับหนึ่ง เราจึงก้าวไกลต่อไปทุกที เราสร้างสองขึ้นมาเพื่อยืนยันการดำรงอยู่ของหนึ่ง และแล้วเราก็สร้างสามขึ้นมา เพื่อยืนยันการดำรงอยู่ของสอง สร้างสี่ขึ้นเพื่อยืนยันสาม พฤติกรรมเช่นนี้ดำเนินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เราสร้างรากฐานขึ้นเพื่อที่จะได้หมุนเวียนต่อเนื่องไปไม่สิ้นสุด อาการเช่นนี้เองที่เราเรียกว่าสังสารวัฏ อันหมายถึงวงจรอุบาท แห่งการยืนยันถึงการดำรงอยู่ของตัวตน ข้อยืนยันหนึ่งต้องได้รับการรับรองโดยข้อยืนยันลำดับต่อมาและต่อมา ความพยายามที่จะยืนยันถึงความมีอยู่จริงของเรานั้นก่อความเจ็บปวดยิ่งนัก มีอยู่บ่อยๆที่เราพบว่าตนเองพลัดตกลงจากพื้นที่ดูคล้ายกว้างไกลออกไปไม่สิ้นสุด ดังนั้นเราจำต้องช่วยตนเองให้รอดพ้นจากปากเหยี่ยวปากกาดังกล่าวนี้ โดยการสานต่อแนวพื้นโดยฉับพลัน ให้มันทอดยาวไปไม่สิ้นสุด ครั้นเมื่อเราคิดว่าได้รอดปลอดภัยอยู่บนพื้นที่อันแน่นหนานี้แล้ว เราก็กลับพลัดตกลงอีก ทำให้เราต้องต่อแนวพื้นออกไปเรื่อยๆ เราไม่ได้ตระหนักเลยว่า กระบวนการดังกล่าวนี้ช่างไร้สาระเพียงใด เราไม่จำเป็นต้องมีพื้นไว้ให้เหยียบย่ำ เพราะเราได้สร้างพื้นนี้ขึ้นมาบนดิน จึงหาได้มีอันตรายใดๆ อันจะเกิดจากการพลัดหล่นไม่ ดังนั้น ความพยายามในการต่อเติมพื้นให้ยาวไกลออกไป เพื่อการดำรงอยู่อันมั่นคง จึงเป็นเรื่องชวนหัวสิ้น เป็นเรื่องตลกอันใหญ่หลวง แต่เราอาจไม่รู้สึกขำ เพราะมันฟังดูเหมือนกับการถูกหักหลัง การทำความเข้าใจให้ถ่องแท้ ถึงกระบวนการยืนยันถึงการดำรงอยู่ของตัวเราตัวเขา ซึ่งก็คือการก่อรูปแห่งอัตตา มีส่วนช่วยให้เราคุ้นเคยกับขันธ์ทั้งห้า อันเป็นหลักพุทธธรรมที่พรรณนาถึงอัตตาในรูปของกระบวนการห้าขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกหรือขันธ์ที่หนึ่ง อันเป็นต้นกำเนิดแห่งอัตตา ได้แก่ รูป อันเป็นอวิชชาขั้นพื้นฐาน เราได้หลงลืมคุณลักษณ์อันเฉียบแหลม เปิดโล่ง และหลากไหลของที่ว่าง เมื่อมีที่ว่างเกิดขึ้นในประสบการณ์แห่งจิต เมื่อมีประกายแวบของความตระหนักรู้ เปิดเผย และปราศจากตัวตนอุบัติขึ้น เมื่อนั้นก็จะมีความสงสัยผุดขึ้นมา สมมติว่าฉันเกิดไปพบเขาว่า หามีความเป็นตัวเป็นตนอยู่เล่า สิ่งนี้คุกคามฉันเหลือเกิน ฉันไม่ต้องการเจอเจอกับสภาพเช่นนั้น ความหวาดกลัวอันเป็นนามธรรมดังกล่าว ความหวาดหวั่นว่าสิ่งต่างๆจะไม่เป็นไปอย่างราบรื่น คือมูลเหตุแห่งปัจจัยการ ซึ่งนับเป็นความกลัวและความสับสนสิ้นหวังในระดับสูงสุด เป็นความไหวหวั่นว่าจะสูญเสียตนเองไปในสภาวะที่ปราศจากอัตตา นี่เป็นการคุกคามอย่างต่อเนื่องไม่หยุดหย่อน ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง จะทำอย่างไรเล่า ฉันหวาดกลัวที่จะต้องเผชิญหน้ากับมันเสียเหลือเกิน เราปรารถนาที่จะดำรงไว้ซึ่งตัวตน ทว่าสิ่งเดียวที่เราสามารถกระทำด้วยได้แก่ พื้นที่ว่างหรือสภาวะไร้อัตตา ดังนั้นเราจึงออกแรงพยายามที่จะทำให้ประสบการณ์แห่งที่ว่างนั้นแข็งตัว อวิชชาในที่นี้หาใช่ความโง่เขลาไม่ แต่กลับเป็นลักษณะการแห่งความดื้อรั้น ฉับพลันนั้นเรารู้สึกตกอกตกใจกับการค้นพบถึงความไร้ตัวตน และไม่ปรารถนาจะยอมรับ เรายังอยากที่จะยึดเหนี่ยวบางสิ่งไว้ ขั้นต่อไป คือความพยายามที่จะหาสิ่งรกรุงรังมาให้ตนเอง เพื่อที่จะหันเหความสนใจไปจากอาการโดดเดี่ยว ณ จุดนี้ อิทัปปัจจยตาจะบังเกิดขึ้น วาระแห่งกรรมนั้นเกิดจากการแบ่งแยกเป็นนี่กับนั่น ระหว่างตัวฉันกับความรู้สึกนึกคิด และบ่วงแห่งกรรมยิ่งหมุนเวียนต่อติด ขณะที่เรายิ่งแสวงหาความว้าวุ่นให้กับตนเอง ในอีกแง่หนึ่ง ยังคงมีความหวาดกลัวว่า จะไม่ได้รับการยืนยันจากความรู้สึกนึกคิดของตน เราจึงพยายามจะพิสูจน์ว่าเราดำรงอยู่จริง โดยการรับรู้ความรู้สึกนึกคิดว่าเป็นสิ่งหนักแน่นจริงแท้ การได้รับรู้ถึงความเป็นตัวเป็นตนของสิ่งที่อยู่พ้นตัวคุณออกไปนั้น ดูจะสร้างความมั่นใจให้คุณว่า ตัวคุณมีอยู่จริงได้ นี่คือขันธ์ที่สองที่เรารู้จักกันในนามของเวทนา ในขั้นที่สามนั้น อัตตาได้พัฒนากลไกหรือแรงกระตุ้นสามขั้นตอน เพื่อเข้าสัมพันธ์กับความรู้สึกนึกคิด อันได้แก่ โมหะ โลภะ และโทสะ แรงกระตุ้นเหล่านี้นำร่องโดยอาศัยการรับรู้ สัญญา อาการรับรู้ดังกล่าวนี้ คือความรู้สึกสำนึกชัดของตัวตนที่คุณต้องรายงานกลับอย่างเป็นทางการ ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะเวลานั้นๆ เพื่อที่ว่าคุณจะได้สามารถครอบงำสถานการณ์ทุกขณะได้ โดยอาศัยการจัดตั้งกลไกแบบอื่นๆขึ้น กลไกอันแรกสุดได้แก่ กลไกแห่งโมหะ เป็นวิธีการที่เราใช้แช่แข็งความรู้สึกทั้งหลายที่เราปรารถนาจะหลบเลี่ยงให้ช้าด้าน เป็นความรู้สึกที่เราคาดคิดว่าจะก่อเพศภัยแก่เรา เราสวมใส่เสื้อเกราะเพื่อป้องกันภัยให้แก่ตนเอง กลไกอันที่สองได้แก่ โลภะ อันเป็นความต้องการยึดจับไขว่คว้าสิ่งต่างๆ และกลืนกินมันเสีย เป็นกระบวนการดึงดูดแบบแม่เหล็ก แม้ว่าจะมีบ่อยครั้งที่เราเลิกไขว่คว้า เพราะเรารู้สึกได้ว่าเรารุ่มรวยพอแล้ว ทว่าเมื่อใดก็ตามที่ความรู้สึกจนยาก หิวกระหาย อ่อนล้าบังเกิดขึ้น เราก็จะเริ่มออกแสวงหาอีกครั้ง เราจะเหยียดหนวดปลาหมึกของเราออกไป และพยายามจะจับฉวยในบางสิ่ง กลไกอันที่สาม ได้แก่ โทสะ ก็มีพื้นฐานอยู่บนประสบการณ์แห่งความจนยากเช่นกัน เป็นความรู้สึกที่ว่าคุณไม่สามารถจะดำรงตนให้อยู่รอดได้ จึงจำเป็นต้องขจัดทุกสิ่งที่เข้ามาคุกคามทรัพย์สินหรือเสบียงกรังของคุณเสีย ยิ่งไปกว่านั้น ยิ่งคุณรู้สึกแรงกล้าเพียงใดถึงความเป็นไปได้ที่จะถูกคุกคามขู่เข็น ปฏิกิริยาของคุณก็จะรุนแรงขึ้นเพียงนั้น คุณจะยิ่งวิ่งเร็วขึ้น เร็วขึ้น เพื่อค้นหาวิธีหล่อเลี้ยง หรือปกป้องตนเอง ความเร็วเช่นนี้คือความก้าวร้าวอย่างหนึ่ง โทสะ โลภะ และโมหะ ล้วนเป็นส่วนสำคัญของขันธ์ที่สาม อันได้แก่ การรับรู้ สัญญา รูป เวทนา และสัญญา เป็นกระบวนการตามธรรมชาติ เราใช้ระบบเรดาร์ตรวจสอบสัญญาณต่างๆรอบตัวเรา แต่กระนั้นเราก็ยังไม่อาจจัดตั้งตัวตนได้อย่างเหมาะสม โดยปราศจากความคิดปรุงแต่ง ปราศจากบัญญัติหรือป้ายชื่อที่ใช้เรียกขาน ณ บัดนี้เราสั่งสมสิ่งต่างๆไว้ภายในมากพอดู เนื่องจากการบังเกิดหลายสิ่งหลายอย่างกับตัวเรา เราจะเริ่มทำการจัดหมวดหมู่ นำมันไปหยอดลงตามหลุมที่หมายตา ติดป้ายชื่อให้กับมัน ทำให้มันดูเป็นเรื่องจริงจัง บัญญัติหรือความคิดปรุงแต่งเป็นลำดับขั้นต่อไปแห่งตัวตน รู้จักกันในขันธ์ที่สี่ สังขาร แต่กระบวนการทั้งหมดก็ยังไม่สำเร็จสมบูรณ์ เรายังปรารถนากลไกทรงประสิทธิภาพและทันเหตุการณ์ ที่จะผนวกรวมสัญชาตญาณและความคิดปรุงแต่งของตัวตนเข้าด้วยกัน กลไกนี้นับเป็นพัฒนาการขั้นสุดท้ายแห่งอัตตาหรือตัวตน อันได้แก่ วิญญาณ อันเป็นขันธ์ที่ห้า วิญญาณประกอบไปด้วยอารมณ์ต่างๆ และกระแสความคิดอันไร้แบบแผน ทั้งหมดนี้ก่อขึ้นเป็นโลกมายานานา ซึ่งเราหลงเพลิดเพลินอยู่ โลกมายานี้ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกในนามของภูมิหก อารมณ์คือที่สุดของอัตตา เป็นแม่ทัพใหญ่ของกองทัพอัตตาเลยทีเดียว ความคิดหมกมุ่น ความฝันเฟื่อง และความคิดฟุ้งซ่านนานา จะรวบยอดเป็นหนึ่งเดียวกับความคิดอื่นๆ ดังนั้น ความคิดจึงเป็นตัวก่อรูปกองทัพแห่งอัตตา จึงเคลื่อนไหวไปไม่หยุดหย่อน ก่อภารกิจอันยุ่งเหยิง ความคิดของเราวิปลาสในความหมายที่ว่า มันยุ่งเหยิงแปรเปลี่ยนสับสนปนเปอยู่ตลอดเวลา เรากระโดดโลดแล่นจากความคิดหนึ่งไปยังอีกความคิด จากเรื่องทางธรรมไปสู่จินตนาการทางเพศ ไปสู่เรื่องเงินเงินทองทอง กลับไปหาเรื่องครอบครัว และเดินหน้าต่อไปอีก พัฒนาการทั้งหมดของขันธ์ทั้งห้า อันได้แก่ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ คือความพยายามที่จะปกป้องตนให้พ้นจากความไร้แก่นสารของตน การฝึกฝนสมาธิภาวนา คือการมองเจาะผ่านเกราะกำบังนี้ ทว่าเราไม่อาจเริ่มต้นโดยการจัดการกับรูปเป็นอันดับแรก เพราะหากทำเช่นนั้นก็เหมือนกับการทลายกำแพงลงในพริบตา ถ้าหากเราอยากจะรื้อกำแพงลง เราควรทำการรื้ออิฐทีละก้อน เราควรเริ่มต้นด้วยสิ่งที่มีอยู่แล้ว คือสมาธิมรรค ดังนั้น การฝึกฝนสมาธิจิต จึงต้องเริ่มต้นที่อารมณ์และความคิด โดยเฉพาะสายใยความคิดทั้งหมด